คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แนวทางปูเป้มาแล้วนะคะ ยินดีกับคนที่ถูกหวยของปูเป้วันนี้นะคะฮานอยของเราเข้ามา 3 วันติดแล้วนะคะ วันนี้ก็เข้าปกติ 47 แล้วก็ VIP ก็ 47 นะคะ ยินดีและดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะคะ วันที่ 17 เดือน 8 63 เรามาดูว่าตัวเด่นของเรามีอะไรบ้าง มี 3 1 มี 3 และ 1 มี 17 15 19 16 18 32 34 35 แล้วก็ 3 ตัวมี 718 แล้วก็ 935 319 นะคะ เราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ หวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะ วันไหนหวยเราเข้าก็ยินดีด้วย เป้ก็อยากทำให้เข้าทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนมันหลุดเป้ก็ขออภัยแล้วก็ขอโทษจากใจจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ